5 ร้านแนะนำจังหวัดเพชรบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่1นะคะ ก็คือร้านตุ๊กค่ะ อยู่ที่ตำบลบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่นี่เมนูมากมายอาหารจานใหญ่แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ก็มีปลาหมึกนะคะ ข้าวผัดจานใหญ่ค่ะ จานใหญ่มากจริงๆ อันนี้หมึกสามรส อันนี้ข้าวผัด โอ้ อันนี้คือปลาฉลามผัดชา ปลาทูสะเต๊ะ นี่คือปลาทู หวานมาก
ร้านแนะนำร้านที่2ของเพชรบุรีคือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหม้อดินค่ะ อยู่ที่ถนนดำเนินเกษม คลองกระแซง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ช่วงชิมเพชรบุรี สนับสนุนโดย
สนับสนุนโดย เกาเหลา
มันจะมีเอาตะเกียบไหม
เอาแต่ช้อนค่ะ
ร้านแนะนำร้านที่3ร้านไอติมเจ้ม่วยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับก๋วยเตี๋ยวหม้อดินเลยค่ะ
นะ
นี้ไอติมทุเรียน แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเผือก ข้าวโพดถั่ว
มัน
ไอติมน้ำตาลโตนด ใส่มัน ใส่ถั่ว ใส่ฟักทอง อร่อยปะ ลอดช่อง ไอติมน้ำตาลโตนด top ด้วยลูกลาน อันนี้คือลูกลาน ลอดช่องก็จะเป็นลอดช่องแบบสิงคโปร์ อร่อยมาก
ร้านแนะนำร้านที่4ของเพชรบุรีนะคะ ก็คือร้านข้าวแกงตำรับแม่ล้วน ร้านนี้อยู่ที่ตำบลเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สั่งอาหารที่มีเยอะมากๆแล้วนะคะ
40 บาท
แล้วก็ไปจ่ายเงิน แล้วก็อยากนั่งตรงไหนก็มีที่นั่งมากมาย นอกจากข้าวแกงยังมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ร้านแนะนำร้านที่5นะคะ คือร้าน lakza คาเฟ่อยู่ที่ตำบลเขาย้อย
เมนูแนะนำ
อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่นี่คุณป้าเขาดูแลร้านเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาสั่งเสร็จก็สามารถที่จะไปเดินถ่าย รูปก่อนอย่าเร่งคุณป้านะคะทุกคน
Double Choc นี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ
แล้วก็สามารถไปพายเรือได้นะคะ ไปเอากุญแจที่คุณป้า แล้วก็ลงเรือพายเรือเล่น รอคุณป้าทำอาหารอร่อยๆให้เราทานได้เลยค่ะ5ร้านที่ก้อยแนะนำใครถูกใจร้านไหนเชิญไปได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม EP หน้าเจอกัน สวัสดีค่ะ